สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยแบบง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ซี่โครงหมูอบซอสเกาหลีนะคะ ทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะคะ พี่จะแปะทุกอย่างไว้ให้ในขั้นตอนทำแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีไม่เยอะค่ะ ขั้นตอนแรกก็นำซี่โครงหมูมาลวกกันนะคะ อันนี้จะลวกประมาณสิบนาทีค่ะ ลวกเสร็จแล้วก็ล้างน้ำทิ้งอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ ของพี่ลวกครบเวลาแล้วก็จะมาหั่นชิ้นแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดใช้หนึ่งกิโลนะคะ ส่วนผสมในการทำซี่โครงหมูอบมีไม่เยอะนะคะ มีกระเทียมค่ะ ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ห้ากลีบค่ะ ขิงประมาณ สามสี่ แว่นนะคะ ต้นหอมจะใช้เยอะนิดนึงค่ะ หนึ่งกำมือนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยซอสเป็นซอสพริกนะคะ เป็นซอสหมักซี่โครงหมูเกาหลีค่ะ อีกซอสหนึ่งก็จะเป็นซอสหมักซี่โครงธรรมดานะคะ มีขายทั่วไปค่ะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไปให้ท่วมซี่โครงหมูเลยนะคะ เราจะไม่เติมน้ำอีกค่ะ ในระหว่างที่อบนะคะ ใส่น้ำไปเยอะๆไว้ก่อนเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำตาลเสร็จแล้วยกขึ้นตั้งไฟได้เลยค่ะ แรกๆจะใช้เป็นไฟแรงก่อนนะคะ รอให้เดือดแล้วค่อยๆลดลงค่ะ อันนี้จะเป็นผงปรุงรสหมูนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ คนพอเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วรอให้เดือดค่ะ แล้วก็หรี่ไฟลงเป็นไฟกลางนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ อันนี้หน้าตาที่อบไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในช่วงเวลาที่อบหนึ่งชั่วโมงพี่ไม่ได้เปิดทำอะไรเลยค่ะ พอเปิดฝามาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบสีเข้มขึ้นนิดหน่อยใส่ซีอิ๊วหวานลงไปนะคะ นิดนึงค่ะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าไม่ได้มีรสชาติอะไรเพิ่มขึ้นค่ะ แค่เอาสีสันนะคะ เดี๋ยวพี่จะรอให้น้ำแห้งอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็ได้ปิดไฟไปแล้วนะคะ พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ ของพี่ก็จะเหลือน้ำประมาณนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ซี่โครงหมูอบซอสเกาหลีนะคะ เหลือน้ำคลุกคลิกแบบนี้ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ สูตรนี้อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำกันค่ะ ขั้นตอนทำไม่ยุ่งยากนะคะ พร้อมจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองติดใจแน่นอนค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ช่วงนี้ก็จะเน้นเป็นเมนูง่ายๆค่ะ ไม่ค่อยมีความหลากหลายเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำพวกหมูปลาไก่วนไปค่ะ เป็นพวกผักๆต่างๆก็จะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ตลาดก็ค่อนข้างอันตรายค่ะ ก็เลยเซฟตัวเองไว้ก่อนนะคะ ถึงจะเป็นเมนูง่ายๆแต่อร่อยทุกเมนูค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ